ขอต้อนรับเข้าสู่ STEEL FRONT ช่องที่พาคุณเข้าสู่โลกแห่งยานยนต์ทางทหารในรูปแบบล้ำยุคสุดพิเศษ และวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่การเปิดตัวอันอลังการของ BT-5 แท้ง สองพันยี่สิบหก ยานเกราะสายพานใหม่ที่หล่อหลอมประวัติศาสตร์เข้ากับเทคโนโลยีสุดล้ำแห่งอนาคต สีม่วงลาเวนเดอร์แบบเงางามที่เคลือบผิวของ BT-5 แท้ง สองพันยี่สิบหก เปล่งประกายสะท้อนแสงจากพื้นโชว์รูมสีขาวสะอาดราวกระจก บรรยากาศสว่างไสวทำให้ทุกเส้นสาย ทุกเหลี่ยมมุมของกรอบมุมเฉียงดูโดดเด่นราวกับผลงานศิลปะชั้นสูง รูปลักษณ์ของรถถังคันนี้นั้นทั้งเรียบลื่นและทรงพลัง โครงสร้างมีขนาดใหญ่แต่ลื่นไหลอย่างน่าประหลาดใจ โลโก้ ไอ เอส สาม ที่ฝังอยู่บนลำตัวของรถนั้นถูกออกแบบใหม่ด้วยดีเทลที่คมกริบสะท้อนแสงวาววับในระดับมิลลิเมตร ด้านหลังของรถถังถูกถ่ายมุมใกล้เพื่อโชว์ความพิถีพิถันของท่อไอเสียคู่ดีไซน์ใหม่ ทรงเพรียวบางตัดเฉียงอย่างเฉียบคมสะท้อนความแรงและความเงียบในเวลาเดียวกัน พื้นผิวโลหะชั้นดีเคลือบเงาสะท้อนโลโก้ อาร์ ยู เอส เอส ไอ เอ ขนาดใหญ่ที่ฝังไว้บนแผ่นป้ายด้านท้ายตัวรถได้อย่างสมบูรณ์แบบ พื้นโชว์รูมเป็นสีขาวมันเงาและถูกออกแบบให้แสงไฟจากเพดานตกกระทบกับตัวรถในมุมที่พอดีทุกองศา เผยให้เห็นลวดลายของโลหะและการออกแบบเกราะที่มีความซับซ้อนระดับสูง อาวุธประจำการของ BT-5 รุ่นใหม่นี้ถูกยกระดับอย่างชัดเจน ปืนหลักได้รับการอัปเกรดเป็นระบบปล่อยกระสุนแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม ซี Railgun ที่มีความเร็วสูงสุดกว่าแมทห้าพร้อมระบบเสถียรภาพยิงแบบอัจฉริยะด้วย เอ ไอ ที่สามารถปรับระดับตามแรงลมอุณหภูมิและทิศทางของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ ไม่เพียงแค่นั้นระบบป้องกันเชิงรุกกรอบตัวรถถังยังมาพร้อมกับโมดูล อี เอ็ม พี ระยะใกล้และระบบยิงควันลวงแบบมัลติสเปกตรัมที่สามารถซ่อนตัวจากเซ็นเซอร์อินฟราเรดและเรดาร์ได้ ใต้ท้องรถคือความมหัศจรรย์ของวิศวกรรม ช่วงล่างแบบไฮดรอลิกที่ถูกออกแบบใหม่ให้มีความเตี้ยจนแทบชิดกับพื้น มอบภาพลักษณ์ที่สปอร์ตและคล่องแคล่ว พร้อมยังคงความมั่นคงแม้ในสนามรบที่ขรุขระ เส้นสายบนตัวรถมีความคมชัดและโดดเด่นทุกระนาบ ไฟส่องภายนอกแบบเลดสีขาวนวลตัดกับสีม่วงลาเวนเดอร์ได้อย่างงดงาม เหมือนถูกสร้างมาเพื่อโชว์ในแกลเลอรี่มากกว่าจะออกศึก แต่เบื้องหลังความหรูหรานี้คือพลังทำลายล้างระดับอาวุธสงครามเต็มรูปแบบ โลโก้ อาร์ ยู เอส เอส ไอ เอ ที่อยู่บริเวณแผ่นเพลทด้านหลังมีดีไซน์ใหม่แบบโครเมียม ส่องประกายตลอดทั้งการนำเสนอตัวถังด้านข้างถูกตกแต่งด้วยลวดลายสัญลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของ บี ที Series แต่ได้รับการปรับแต่งให้ดูมีความล้ำสมัยและเฉียบคม บรรยากาศโดยรอบในโชว์รูมถูกควบคุมด้วยแสงเลดสลับเฉดสีขาวน้ำเงินและม่วงสร้างมิติของแสงเงาที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา ทำให้ทุกจุดของ BT-5 แท้ง สองพันยี่สิบหก ดูเปลี่ยนไปในแต่ละมุมมองเสมือนกับว่ายานยนต์คันนี้มีชีวิต การออกแบบทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อความงาม แต่เพื่อแสดงศักยภาพใหม่ของยุทโธปกรณ์จากรัสเซียในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะไม่เพียงแค่ยึดครองสนามรบ แต่ยังสามารถยึดครองหัวใจของเหล่าผู้หลงใหลในงานวิศวกรรม BT-5 แท้ง สองพันยี่สิบหก คือการเดินทางย้อนสู่อดีตด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต เปรียบดั่งพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ที่ถูกติดอาวุธไว้เต็มขั้น พร้อมเปิดฉากทุกสมรภูมิด้วยความสง่างามและความแข็งแกร่ง และทั้งหมดนี้คุณจะได้ชมอย่างละเอียดใน Steel Front ช่องเดียวในไทยที่นำเสนอโลกของรถถังในมุมมองใหม่ หรูหราล้ำอนาคตและเต็มเปี่ยมด้วยดีเทล